คิดแบบ VI Ep นี้นะครับก็จะมาตอบประเด็นนะครับคำถามที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าถกเถียงกันอย่างมากมายนะครับว่าวันนี้เราควรถือหุ้นหลายตัวตัวละน้อยๆหรือว่าถือหุ้นน้อยตัวแต่ปริมาณต่อตัวมากๆดีกว่ากันครับผมบอกว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ว่าเรานะครับต้องทำความเข้าใจกันเล็กน้อยนะครับว่าการถือหุ้นมากตัวหรือน้อยตัวแบบไหนมันควรใช้ในสถานการณ์แบบไหนมากกว่ากันนะครับผมขออธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวจริงๆนะซึ่งกลยุทธ์ของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันแต่ว่าผมขอเล่าจากประสบการณ์แล้วกันที่ในฐานะที่เคยเป็นทั้งเทรดเดอร์เคยเป็นทั้ง VI นะครับเคยทั้งถือยาวถือสั้นถือแบบผสมผสานกันทั้งสั้นทั้งยาวผสมกันทั้งเล่นรอบทั้ง swing trade คือผมเคยทำมาหลากหลายรูปแบบได้ทดลองมาทั้งหมดนะครับซึ่งผมพบว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราฟังเทรดเดอร์ต้องบอกนี้นะถ้าเราได้ฟังกูรูหรือนักลงทุนหลายๆคนที่เป็นสายเทรดเดอร์นะครับเขาก็มักจะบอกว่าเฮ้ยให้ถือถือหุ้นอย่ามากตัวถือหุ้นห้าตัวสิบตัวพอแค่นี้มันก็ดูไม่ทันแล้วถูกไหมครับ นะแต่ในส่วนของ VI หลายๆคนหรือนักลงทุนระยะยาวหลายๆคนเนี่ยถ้าเราได้แกะเขาจริงๆแล้วเขาเป็น VI ขนาดแท้จริงๆนะส่วนใหญ่เขาจะกระจายลงทุนเยอะพอสมควรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นพี่โจลูกอีสานเนี่ยก็ถือหุ้น หกสิบเจ็ดสิบ ตัวนะครับเอ่อดรนิเวศเนี่ยไม่ใช่นะว่าทั้งพอร์ตถือหุ้นแค่สิบตัวถูกปะคือมันมีอีกหลายตัวมากๆแม้กระทั่งในเวียดนามก็ถืออีกหลายตัวเหมือนกันนะครับซึ่งประเด็นสำคัญเนี่ยผมมองว่าก่อนที่เราจะฟังและเชื่อใครนะครับ เราต้องดูก่อนว่าเขาเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน เนอะไหมถ้าเขาลงทุนระยะสั้นผมบอกเลยว่าถือน้อยตัวดีกว่าเพราะมันมองไม่ทันจริงๆมันตามดูไม่ทันในสมัยที่ผมเคยเทรดแบบ day trade แบบเทรดเล่นรอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยห้าตัวยังดูไม่ทันเลยเพราะอย่าลืมนะครับเวลาเราเทรดเนี่ยมันจะต้องมีกลยุทธ์ถูกปะว่าหนึ่งจุดซื้อเราเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่จุด cut loss เราเท่าไหร่ตัวเลขสองตัวแล้วนะสาม จุดที่เราจะ take profit ราคาเท่าไหร่คำถามคือ เราถือหุ้นห้าตัวเราต้องจำตัวเลขทั้งหมดห้าคูณสามคือสิบห้าตัวนะครับคือสิบห้าเลขนะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสสับสนได้ง่ายมากถูกปะเอาจริงนะถ้าเป็นสายเทรดเดอร์นะถือสามตัวก็แย่แล้วครับ สามตัวคูณสามเลขที่เราจะต้องจำอ่ะจุด cut จุดที่เป็นต้นทุนเราถูกไหมแล้วก็จุดที่เราจะ take profit สามจุดเนี่ย คูณสามตัว เก้าจุดแล้วนะ นั่นหมายความว่าเราต้องมีตัวเลขที่เราต้อง memory ไว้ในสมองเราประมาณเก้าเลขถูกปะเพราะว่าถ้าถึงจุดที่เราจะต้องขายปุ๊บเราต้อง take profit มันให้ทันไงถูกไหมเราต้องไปตั้งขายมันถูกไหมครับสามตัวเวลากว่าจะตั้งขายเสร็จเนี่ยนะครับถ้าคนยังไม่ชำนาญทำไม่เร็วมากพอเนี่ยโอ้ก็กินเวลาเป็นนาทีสองนาทีเลยนะถูกไหมหรือว่าจุดที่ cut loss เสร็จถ้ามันถึงจุด cut ถ้าเรา cut ไม่ทันก็เละถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือเราต้องการเล่นระยะลงทุนระยะสั้น สามถึงห้า ตัวถือว่ามากแล้วมากแล้วจริงๆนะครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าวันนี้เรากำลังมองหาการลงทุนระยะยาวการที่แบบเราไม่อยากยุ่งกับพอร์ตมากแล้วปล่อยให้พอร์ตมัน run ไป run ไปไกลๆยาวๆสามปีห้าปีโดยที่เราไม่ต้องเฝ้ามันไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมแนะนำว่าเราควรถือหุ้นมากตัวในปริมาณที่ต่อตัวน้อยๆดีกว่า เพราะอะไรเพราะว่า วันนี้มีใครมั่นใจไหมครับว่าหุ้นที่เรา pick up มาทุกตัว มันจะขึ้นหมดแล้วกำไรหมดทุกครั้งไม่ว่าเราจะซื้อตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอีกสิบปีข้างหน้าอีกกี่ร้อยครั้งก็ตามเราจะซื้อแล้วขึ้นหมด มีใครมั่นใจแบบนั้นบ้างไหมครับ ตัวผมก็ไม่กล้ามั่นใจแบบนั้นเลยนะ <laughs> ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเราไม่มั่นใจแบบนั้นเนี่ยเพราะเราไม่รู้นี่ถูกไหมครับว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราจึงไม่สามารถซื้อแค่ห้าตัวแล้วปล่อยมันทิ้งแล้วหวังว่าห้าตัวนี้จะเป็นหุ้นแบบ super stock ได้เพราะในตลาดเนี่ยมีหุ้นเกือบเกือบแปดร้อยตัวถ้าเราเลือกแค่ห้าตัวจากแปดร้อยตัว นั่นหมายความว่าเรากำลังจะเลือกหุ้นแค่ ศูนย์จุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะครับ ซึ่งมันเป็นปริมาณที่น้อยมากๆโอกาสที่เราจะถูกตัวโอกาสเหมือนโอกาสที่เราจะถูกหวยอ่ะ คือ ไม่ใช่หนึ่งในร้อยอ่ะ ศูนย์จุดหก ต่อหนึ่งร้อยอ่ะ ถูกไหมมันน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นถามผมอ่ะผมแนะนำว่าเราควรกระจายอย่างน้อยๆเนี่ยสามสิบถึงห้าสิบตัวถ้าเราต้องการลงทุนระยะยาวนะแต่ถ้าเราลงทุนระยะสั้นระยะสั้นของผมหมายความว่าสามเดือนหกเดือนเรียกว่าสั้นนะครับ นะระยะของผมหมายความว่าสามปีห้าปีสิบปีอันนี้เรียกยาวคือเราต้องแยกให้ชัดว่ากรอบที่เรากำลังคุยกันน่ะคืออะไรต่ำกว่าหกเดือนผมเรียกว่าสั้นหมดต่ำกว่าหนึ่งปีผมไม่เรียกว่าสั้นเลยนะครับสามปีขึ้นไปถึงเรียกว่ายาวถ้าเป้าหมายการลงทุนไม่ใช่สามปีขึ้นไปถือหุ้นเกินห้าตัวไม่ได้เอาเคลียร์ให้ชัดนะครับเดี๋ยวจะมาดราม่ากันอีกนะ แต่ถ้าเป้าหมายการลงทุนของเราต่ำกว่าหนึ่งปีลงไปนะครับผมโอเคถูกต้องถือสามตัวห้าตัวพอละอย่าอย่าถือมากกว่านั้นนะครับแต่ผมไม่มีสอนผมไม่ได้ใช้วิธีการนั้นนะเป้าหมายการลงทุนผมสามปีห้าปีผมยอมโตไปกับบริษัทได้ผมยอมรอเวลาให้มันโตได้ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรถือประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวขึ้นไปใช้คำว่าขึ้นไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือหุ้นอยู่เป็นร้อยตัวคำถามที่ผมจะโดนถามมากที่สุดก็คือว่าแล้วดูทันเหรอดูทันยังไงเป็นร้อยตัวก็ผมบอกว่า ก็เราไม่ได้เทรดอะเราไม่ต้องเฝ้าราคาเราไม่ต้องจำราคามันนะถูกไหมครับนี่คือข้อที่หนึ่ง สองคืองบการเงินปีหนึ่งออกกี่รอบครับ สี่รอบถูกไหมไตรมาสละหนึ่งครั้งสี่รอบเองนะ ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันงบการเงินออกสี่รอบ เราถือร้อยตัวเนี่ยสมมุติเราถือร้อยตัวนะคูณสี่รอบเข้าไปอ่ะสี่ร้อยครั้งที่เราต้องดูถูกปะแล้วมันมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าวันเราดูวันละตัวไม่ทันนะครับ มันก็ทันอยู่ดีนึกออกปะโดยแบบเอาภาพรวมแบบ average นะเพราะฉะนั้นมันดูทันอยู่ดีวันหนึ่งเราสามารถ track ได้อยู่แล้วนะครับคือมันเป็นช่วงๆเท่านั้นเองที่เราต้อง track แต่ถามว่า งบการเงินต้อง track ทุกไตรมาสไหมผมบอกไม่ต้องไม่ต้องดูทุกไตรมาส คือถ้าคนเป็นเป็นคนทำธุรกิจจะเข้าใจว่าไตรมาสหนึ่งอ่ะมันก็ระดับหนึ่งถูกปะแต่บางทีไอ้แผนธุรกิจที่เราตั้งใจทำคิดว่าบริษัทมหาชนนะครับ เขาทำแผนธุรกิจเนี่ยเขาคาดการอนาคตเนี่ยเขาวางแผนกันกี่ปีครับล่วงหน้า เขาวางแผนกันห้าวันล่วงหน้าไหมครับว่าอีกห้าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงหนึ่งหรือหนึ่งเดือนข้างหน้าจะเป็นไงยอดขายอีกสามเดือนจะเป็นไงเขาไม่ได้มองแบบนั้นถูกป่ะโปรเจกต์ที่เขาวางไว้เขาลงทุนวันนี้เพื่อไป take profit อีกห้าปีข้างหน้า ถูกไหมเขาไม่คงไม่สร้างโรงงานเป็นพันล้านเพื่อหวังว่าหกเดือนข้างหน้าเขาจะทำกำไรได้เลย ถูกป่ะ เขายอมลงทุนเป็นพันล้านเพราะเขาหวังว่าอีกห้าปีข้างหน้าจะโตเป็นแสนล้าน พอเห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีความจำเป็นเลยด้วยซ้ำเอาถามเอาจริงๆนะตัวผมเองผมดูงบการเงินแค่ปีละครั้งเอง รอให้ดู performance ทั้งปีก่อนว่าไอ้ปีนึงผ่านไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างปีนึงค่อยมาดูครั้งหนึ่งอะคำถามคือดูทันไหมครับร้อยตัวทันอยู่แล้ว ถูกป่ะ แล้วมันไม่จำเป็นต้องดูตลอดเวลาไงถ้าถ้าตัวไหนกำไรขึ้นไปคำถามคือต้องมาดูอะไรมากมายไหมครับก็ไม่กำไรมันเป็น happy problem ไงมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นปัญหาทางด้านบวกอะคือเรากำไรอยู่แล้วเราจะขายทิ้งเราก็กำไรอะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีเวลามากพอที่เราทำได้แต่ประเด็นคือเราใช้เวลาทุกวันนี้ไปกับอะไรมากกว่า ถ้าวันนี้เราใช้เวลากับการท่องตัวเลขของราคาหุ้นว่าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่แล้วบ้าง จะถือแค่สิบตัวนะครับท่องให้ตายคุณก็ไม่มีทางที่จะจำมันได้หมด เพราะคุณใช้เวลาผิดที่ไงแต่ถ้าวันนี้คุณใช้เวลาได้ถูกที่ ดูงบการเงินเช็คกราฟหุ้นในภาพใหญ่ มีเป็นร้อยตัวสองร้อยตัวคุณก็ดูทัน แต่เอเวอเรสนะผมลงทุนมา สี่ห้า ปีเนี่ย หุ้นก็ยังมีประมาณร้อยกว่าตัว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบตัวแถวๆนี้นะครับ แต่ถามว่ามันมันเป็นร้อยตัวตั้งแต่ปีแรกเลยไหมไม่ไงเพราะปีแรกหุ้นกลุ่มหนึ่งมันน่าลงทุนก็ลงทุนไป สามสิบ สี่สิบ ตัวปีที่สองผ่านมาเป็นไงครับก็มีหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่มันน่าลงทุนมากกว่ากลุ่มแรกกลุ่มแรกก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็ซื้อกลุ่มที่สองเพิ่มเอาเงินมาซื้อในหุ้นที่ต่ำตีนเขาเพิ่มเป็นไงครับมันก็ได้หุ้นจากสามสิบบวกอีกสามสิบเป็นหกสิบเห็นปะมันค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆนะครับปีที่ผ่านมากับปีนี้ก็ซื้อหุ้นแทบจะเป็นชุดเดิมเพราะฉะนั้นจำนวนหุ้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่ถึงวันหนึ่งก็มีหุ้นบางตัวที่ขายออกไปไหมก็มีขายปรับพอร์ตออกไป นะครับที่มันกำไรเยอะๆละนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะจะบอกว่ามันสามารถทำได้ไง แต่แค่เราต้องเข้าใจตั้งแต่หัวยันเท้าให้ถูกเป้าหมายการลงทุนของเราคืออะไรแล้วเราต้องเลือก direction ให้ถูกเราเลือกวิธีการของแต่ละอย่างให้ถูก นึกออกไหมครับถ้าเราต้องการเป็นเทรดเดอร์ต้องการทำกำไรระยะสั้นเป้าหมายของเราไม่เกินหนึ่งปีเราต้องการ make profit ตรงนี้ให้มากที่สุดพูดง่ายๆว่าต้องการรวยเร็วอะนะครับคุณถือหุ้นเกินห้าตัวไม่ได้ครับ แต่ถ้าวันนี้ในทางกลับกันคุณต้องการลงทุนระยะยาว การถือหุ้นสามสิบตัวห้าสิบตัวไม่ใช่เรื่องผิดครับ เพราะมันคือการกระจายความเสี่ยง ยิ่งมีความไม่แน่นอนมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องกระจายเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ความไม่แน่นอนของผมหมายความว่าจากวันนี้ไปอีกห้าปีข้างหน้าเราแทบไม่รู้เลยถูกไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมันจะมีความผันผวนมันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราบ้างถูกปะ ถูกไหมในห้าปีที่ผ่านมาเกิดความเปลี่ยนแปลงมาถึงปัจจุบันนี้เยอะไหมครับเยอะถูกไหม iPhone ออกมาตั้งกี่รุ่นน่ะนะซัมซุงออกมาตั้งกี่รุ่นรถจากรถน้ำมันกลายเป็นรถไฟฟ้าแล้วอ่ะใครคิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ถูกไหมครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะเราจะไม่สามารถคาดหวังกับหุ้นเพียงแค่ห้าตัวหรือสิบตัวได้ ว่าเราจะแม่นขนาดนั้นเพราะว่าโอกาสที่เราจะถูกตัวมันแค่หนึ่งในร้อยอ่ะ มันน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราเพิ่มโอกาสในการที่เราจะถูกหวยมากยิ่งขึ้น ด้วยการกระจายลงทุนมากยิ่งขึ้น แม้เม็ดเงินจะน้อยก็ตาม แต่สุดท้ายถ้าหุ้นเหล่านี้โต ห้า เท่า สิบ เท่า ซึ่งหุ้นโตได้เท่าไหร่ก็ไม่จำกัดถูกปะนะเป็น super stock ขึ้น ห้า เท่า สิบ เท่า สี่สิบ เท่ามันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเดียวมันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย แต่ขอให้เป็นไงครับ เราถือกับมันยาวๆไง มันถึงจะเกิดขึ้นได้ ไม่มีหุ้นตัวไหนหรอกครับ ที่ภายใน หนึ่ง ปีเราขึ้นได้ ยี่สิบ เท่าอ่ะ ไม่มี หรือภายใน หก เดือนเราขึ้นได้ สิบ เท่า ไม่มีครับ นะ มันต้องใช้เวลา ต้องให้เวลากับมันพอสมควรนะ ไม่พูดถึงหุ้นเล็ก หุ้นปั่น หุ้นเก็งกำไรนะ เพราะบางทีคนบอก โอ้ย ก็มี มีเนี่ย มีหุ้นเล็กๆนะ ปีหนึ่งที่ขึ้นมา ขึ้นมา สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า ผมบอกใช่ครับ แต่ไปดูสิ วันอะวันนั้นที่เราจะซื้ออะเราสามารถซื้อ เรามี สิบ ล้าน เราสามารถซื้อมา สิบ ล้านได้ไหม มันไม่ได้นะครับ สภาพคล่องมันไม่มี อันนี้เราคุยกันตรงๆ คุยกันแบบจริงๆ ถูกปะหลายคนไปดูย้อนหลัง เอ้ย เนี่ย มีหุ้นตัวหนึ่งขึ้นมา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาขึ้นมา ขึ้นมา หนึ่ง เด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือขึ้นมา สิบ เท่าเป็น พันเปอร์เซ็นต์ ผมบอกใช่ มันมีครับ แต่ประเด็นคือในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถเข้าไปลงทุนในหุ้นเหล่านั้น ในเม็ดเงินที่มหาศาลได้ สุดท้ายมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงพอร์ตเราได้ไง เราอาจจะซื้อได้แค่หมื่นหนึ่งแต่ขึ้น สิบ เท่า เป็นครับ หมื่นหนึ่งก็เป็นแสนหนึ่ง แต่พอร์ตเราล้านหนึ่งก็ทำอะไรไม่ได้ ถูกไหมครับ มันก็ขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ขึ้นเยอะไง เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า เราต้องเข้าใจเกมการลงทุนทั้งหมด ถ้าเราลงทุนมานานมากพอ มันจะไม่มีการมาด่ามาว่ากันหรือมาบอกกันว่าเฮ้ยถือน้อยตัวดีกว่า ถือมากตัวดีกว่า เพราะถ้าคุณยังบอกว่าถือน้อยตัวดีกว่า ถือมากตัวดีกว่า เราไม่เข้าใจไงครับ ว่าเกมการลงทุนของแต่ละแบบมันคืออะไร ถูกปะถ้าเราได้ผ่านการลงทุนแบบระยะสั้นมานะครับ เราได้ผ่านการลงทุนแบบระยะยาวมา เราจะเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังบอกนะ วันนี้การลงทุนไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แต่สุดท้ายเป้าหมายของการลงทุนเป็นไปที่เดียวกันก็คือทำยังไงให้พอร์ตเราเติบโตให้พอร์ตเรามีกำไรนะครับ แต่ส่วนเรื่องความเครียดอันนั้นเป็นประเด็นอื่นแล้วประเด็นถัดไปละนะ มันขึ้นอยู่กับการออกแบบชีวิตมากกว่าว่าเราต้องการให้ชีวิตการลงทุนเราเป็นแบบไหน บางทีเราได้เงินมามากแต่เราเครียดสูงต้องเข้าโรงพยาบาลคุ้มไหมครับ ก็ต้องถามตัวเราเองดูถูกปะบางคนบอกว่าเฮ้ยพอร์ตฉันค่อยๆเติบโตไม่ต้องเฝ้าหุ้นไม่ต้องเครียดลงทุนแบบ happy นะแบบแรกอาจจะโตปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่สองอาจจะโตปีละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสบายใจมากกว่า มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกกับสิ่งที่เราพร้อมจะแลกโอเคไหมเราพร้อมจะแลกความเครียดสิ่งต่างๆ ความทุกข์ใจต่างๆ ระหว่างทาง เราก็เลือกแบบแรก เราได้ผลตอบแทนที่สูงก็มีนะแต่เราต้องแลกกับการที่เราศึกษาหาความรู้ในการเทรดในการเฝ้าจอ ในการดูสิ่งต่างๆมากมาย แต่อีกแบบหนึ่งในการลงทุนระยะยาว ถ้าเราดีไซน์พอร์ตการลงทุนได้ดี เราปล่อยมัน run นิ่งๆได้เลยครับ ปิดจอไม่ต้องดูเลยหุ้นจะขึ้นจะลงช่างมันสุดท้ายเราค่อยไป take profit ในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า แบบนี้มันก็ลงทุนแบบสบายใจ แต่ละปีเราก็ได้ปันผลมาปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ บางปีอาจจะได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ก็มีนะครับ ผมถือหุ้นบางตัวเนี่ยปีแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม โอ้โหกำไรโตมหาศาล ปันผลมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวม Capital Gain สาม ปีที่ถือบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดรวมๆแล้วกำไรประมาณ สองร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สาม ปีตกปีละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มไหมครับ มันคุ้มไง แต่มันจะคุ้มในปีที่ สาม มันไม่ได้คุ้มในปีแรกแบบการเก็งกำไรระยะสั้น พอเห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นจุด take profit ของแต่ละแบบมันต่างกัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องกระจายถึงไม่กระจุก ถ้าเราจะลงทุนระยะยาว ถ้าลงทุนระยะยาวนะ ผมเน้นกระจาย ถ้าลงทุนระยะสั้นผมเน้นกระจุก เห็นไหมเกมมันจะต่างกัน ถ้าจะทำ cash flow เร่งกระแสเงินสดให้เร็วนะครับทำให้รวยเร็วๆ ต้องโฟกัสการทำอะไรบางอย่าง แต่ถ้าวันนี้คุณต้องการสร้างความมั่งคั่ง ความมั่นคงในอนาคตระยะยาวต้องการสร้างพอร์ตเกษียณ คุณต้องกระจาย เพราะมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถูกไหมนะครับ ก็หวังว่าคอนเทนต์ในคลิปนี้น่าจะพอช่วยตอบคำถามสิ่งที่พวกเราสงสัยกันได้นะไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรอยากให้ผมช่วยคอมเมนต์อะไร พิมพ์มาบอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วพบกันคิดแบบ วี ไอ สวัสดีครับ